หลังจากที่ผมนั้นไปตกปลามาอย่างนานนะฮะ ซึ่งเรานั้นก็ไม่ได้กลับมาดูร้านเกมการ์ดของเราเลยท่านผู้ชม นี่เป็นร้านเกมการ์ดของผม ซึ่งเรานั้นจะมาสร้างร้านที่นี่ ผมใช้เงินทั้งหมดในการตกปลาที่ตกปลาได้จากแบบฟิตมาลงทุนที่นี่นะฮะ เราจะตั้งชื่อเกมการ์ดของเราท่านผู้ชม การ์ดช็อป SK SkipT ที่ย่อมาจาก SkipT ไปเลย confirm ซึ่งร้านของเรานั้น ไปเลยครับคุณลูกค้า ซื้อการ์ดหรือเปล่า ซื้อไหม อันนี้ ร้านของเราปิดอยู่ ซึ่งยังไม่สามารถเปิดได้นั่นเอง และนี่คือการ์ดทั้งหมดที่เรานั้นจะเอามาวางขายท่านผู้ชม การ์ดมีชื่อว่าเทอรมอนนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาฮิตเทอรมอนกันแล้ว คือการ์ดอะไรวะ อ๋อมีเลเวลปลดล็อกด้วยใช่ไหม ผมมีเลเวลเท่าไหร่ เลเวล1 ซึ่งเรานั้นสามารถซื้อได้แค่ <laughs> อันนี้ท่านผู้ชม เทอรมอนร่าง basic card pack นั่นเอง ซื้อมาสัก เรามี 1,000 เหรียญ เราซื้อมาสัก 20 แล้วกัน คือลงทุนไปเลย โคมา <laughs> ไปเลยไปเลยไปเลย เก็บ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 ได้กี่อัน เก็บได้อันเดียวใช่ไหม โอเค เราวางที่ชั้นได้ไหม วางที่ชั้นยังไม่ได้ วางยังไงวะ <laughs> ก็กด Q กด Q อ่ะ ผมจะเอามาขายให้หมด การ์ดเทอร์มอนของเราเนี่ย จะต้องขายดิบขายดีนะ ไปเลย ลงไป ขึ้นมา เราจะขายให้หมด เรามาตั้งราคาของการ์ดของเราดีกว่าท่านผู้ชม ซึ่งราคาตลาดเนี่ยจะอยู่ที่ 2.98 เพราะฉะนั้นผมจะขายถูกกว่าตลาดเป็น 2.90 นะฮะ ซึ่งราคานี้ ลูกค้าเนี่ยน่าจะมาเข้ากันเยอะนะ เชิญเลยครับคุณลูกค้า เชิญครับ เชิญครับ ร้านของเรานั้นเปิดแล้ว มาครับคุณลูกค้า เชิญเชิญเชิญ ผมสัมผัสไม่ผิดจริงๆว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะต้องเข้ามาซื้อ เพราะว่าผมเห็นคุณลูกค้าตั้งแต่ก่อนที่จะเปิดร้านแล้ว มาเลยครับ มาเลย เชิญครับ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้มีทั้งหมดกี่อัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ทั้งหมด 31.90 เซนเหรียญฮะ ได้รับมาทั้งหมด 40 เหรียญ ผมต้องทอน 8.10 เหรียญใช่ไหม 1 1 1 2 3 แล้วก็ 10 เซน โอเค เชิญครับคุณลูกค้า เรียบร้อยนะฮะ ขอบคุณมากฮะที่มาอุดหนุน และมาใหม่นะฮะ อันนี้ เชิญครับ เชิญครับ คิดเงินคิดเงิน อันนี้เป็นรับเงินนะฮะ โอ้ทอน 47.80 เลยเหรอ 47 40 5 6 7 47.80 1 1 2 เชิญครับคุณลูกค้า อันนี้ อ่ะ 70 เหรอ 80 นี่ครับ ขอบคุณมากฮะ แล้วมาอุดหนุนอีกนะฮะ เชิญครับคุณลูกค้า ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะฮะ คุณผู้หญิงเอาอะไรดีครับ คือผมอยากซื้ออันนี้ เพราะว่ามันจะมีการ์ดเอาไว้ตั้งโชว์ แต่อันนี้ก็ไม่ได้แย่ ซึ่งนี้ 200 นะฮะ อันนี้ 150 แต่อันนี้ก่อนแล้วกันนะ ผมอยาก <laughs> ให้ร้านของเรานั้นมีจุดนั่งเล่น ของมาส่งแล้วเก้าอี้ของเรา ซึ่งวางไว้ในร้าน คิดว่าพื้นที่น่าจะพอ อันนี้จะเป็นเก้าอี้สำหรับคนมาเล่นนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยร้านของเราเนี่ยยังเล็กอยู่ ซึ่งตอนนี้ร้านของเรานั้นมีที่เล่นแล้ว เปิด เชิญครับคุณลูกค้า ร้านของเรานั้นมีเก้าอี้ให้คุณลูกค้าได้นั่งเล่น ใครที่จะแข่งการเทเลมอนกันเนี่ย สามารถนั่งเล่นได้ตรงนี้ เชิญครับ เชิญครับ คือจะแข่งกับคุณหัวเหลืองเหรอ ไม่ ผมดูด้วย ผมอยากดูนะ แข่งกันยังไงวะ ไอ้การเทเลมอนเนี่ย <laughs> มันเล่นยังไงวะ โอเค เดี๋ยวคิดเงินนะคุณลูกค้า มาครับ อันนี้8เหรียญ70เซนต์นะฮะ 8เหรียญจุด70นะฮะ ไปครับ ขอบคุณมากๆ แล้วคุณลูกค้าเดินไปไหน โอเค โต๊ะเต็มนะคุณลูกค้า ตอนนี้เต็มนะฮะ รอก่อน รอก่อน เขาเล่นกันยังไง ไหนดูสิ นี่ก็ดึกแล้ว 3 ทุ่มแล้ว เราอาจจะต้องกลับบ้านไปนอนสักหน่อย นี่ใช่บ้านของเราไหม เข้าสู่วันที่2 เช้าวันสดใส การช็อป SK เชิญเลยครับคุณลูกค้า จะเอาการ์ดอะไรฮะ ตอนนี้มีอยู่แค่อย่างเดียวนะ ไม่หยิบเยอะๆหน่อยละฮะ โอเค เยอะแล้วใช่ไหม เอาไปฝากลูกฝากหลานกันนะครับผม จ่ายเป็นการ์ดนะฮะ 29 เหรียญพอดีนะครับผม ขอบคุณที่มาใช้บริการนะฮะ เจอครับคุณลูกค้า หน้าเดิมๆหน้าเราเนี่ย พี่หัวเหลืองเหมือนเดิมเลย <laughs> ผมจำได้นะพี่อ่ะ โอ้วันนี้มาเล่นการ์ดเหรอครับเนี่ย สงสัยจะซื้อไปเยอะนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก มา ผมคิด อันนี้สงสัยพี่จะได้ดวงไม่ดีนะเมื่อวาน วันนี้มาเอาดวงใช่ไหม ขอบคุณที่มาใช้บริการนะฮะ แล้วพี่นั่งเล่นกับใครครับเนี่ย คือรอคู่แข่งอยู่เหรอ ตอนนี้ เดี๋ยวผมไปดูให้นะว่ามีใครจะมาแข่งกับพี่ไหม เหมือนจะมีพี่ใส่แว่นมาพี่ เหมือนจะมาแล้วคู่แข่งของพี่ ใช่ไหม พี่มาแข่งการ์ดใช่หรือเปล่า ใช่ไหม อ๋อ พี่มาซื้อการ์ด พี่นั่งรอไปก่อนนะ พี่ <laughs> โอเค มา เท่าไหร่ฮะ 0 เหรียญพอดีครับ ขอบคุณ ขอบคุณมากครับ โอ้ย นี่ไงพี่มีคู่แข่งแล้ว เรามาดูซิ การแข่งขันระหว่าง pro player เกมการ์ดเทเลมอน สู้ๆนะฮะพี่ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเก้าอี้ให้นะ ตอนนี้ไม่มีตังค์ พวกพี่ดูสนุกกันนะ ผมก็อยากเล่นด้วย แต่ผมเล่นไม่เป็น ผมมีแค่หน้าที่ขาย ผมเล่นไม่เป็นนะพี่ คือดูดิ ดีใจ <laughs> ดีใจกันดุมาก ไหนดู แอบส่องการ์ด พี่ไม่ลงสักทีอะ พี่ถือนานแล้วไอ้ตัวเนี้ย มาครับ ทอน2เหรียญ30นะฮะ 2เหรียญ30เซนต์ ขอบคุณที่ใช้บริการฮะ พี่เอาอะไรครับผม พี่เอาอะไร โอ้ย ได้คนละ15เหรียญ 30เหรียญเลยท่านผู้ชม โอ้ย แพงมาก โอ้ พี่สงสัยจะดวงไม่ดี โอ้โห อันนี้น่าจะดวงไม่ดีจริงๆนะฮะ ซื้อเยอะเลย คนนี้ 63.80 ขอบคุณที่ใช้บริการนะพี่ อันนี้พี่ ดวงไม่ดีเหรอ ซื้อนิดนึง ซื้อนิดนึงใช่ไหม ตังค์ไม่ค่อยมีช่วงนี้ ผมเข้าใจ ไปเลยครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะฮะ ที่มาเล่นด้วย โอ้โห พี่คนนี้สงสัยจะดวงไม่ดีหนัก ไม่ดีหนัก <laughs> ไม่ดีหนักเลยสินะพี่ สงสัยจะแพ้มานะ อ๋อ ทอน 13 เหรียญนะฮะ 60 เซนใช่ไหม อ่ะ โอเค ขอบคุณที่มาใช้บริการนะฮะ ผมอยากได้ไอ้นี่มานานละ ที่โชว์การ์ดนะฮะ เรียบร้อย มาส่งกัน โอ้ ของมาส่งไวมาก รวดเร็วทันใจ มาเลยฮะ อันนี้เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ กลางร้าน ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้คิดว่าได้ นี่คือจุด จัดแสดงการ์ดของเรานะฮะ อันนี้เราใส่ได้ไหม นี่ วางไป นี่ ตัวนี้คือ 105 เหรียญใช่ไหม ผมจะตั้งไป 110 เหรียญ คือการ์ดตัวนี้มันแรอะนะ โอ้ย มีพี่ซื้อด้วยเหรอ โอ้โห การ์ดใบนี้ โอ้โห พี่ เลือกได้ถูกมาก ตัวนี้เนี่ยมีใบเดียวนะฮะ และค่อนข้างที่จะแรเลย เชิญครับเชิญ โอ้ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะฮะ แน่นอนว่า การ์ดที่เหลือของเราเนี่ย การ์ดที่เหลือของเราเนี่ย วางเลย แน่นๆ จานร้านสะดึกเลยผม <laughs> คือ โอ้โห พี่ เปิดให้สักหน่อยก็ได้อะ คือเดี๋ยวเราก็อาจจะไปหยุดสักหน่อยนะ 3 ทุ่มเนี่ย ร้านอาจจะปิดนะ คุณลูกค้า คือไม่ได้อาบน้ำมาใช่ไหม <laughs> ตัวเหม็นหึ่งเลย พี่ อ๋อ ผมขอโทษนะ เมื่อกี้มัวแต่เปิดการ์ด อันนี้ทอน ขอบคุณมากครับ พี่เอาอะไรครับ โอเค อันนี้ 3 เหรียญนะฮะ 3 เหรียญ 90 อ่ะโอเค ขอบคุณที่ใช้บริการนะฮะร้านของเรานี้ปิดแล้วนะครับผมถึงเวลากลับไปนอนเหนื่อยมากเลยนะฮะ